สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้ผมจะได้มานำเสนอเกี่ยวกับ การติดตั้ง Auto MACD นะครับแล้วก็ ตัวที่เป็นตัวชี้วัดประกอบต่างๆนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับอันดับแรกเลยขอขอบคุณผ่าน Facebook นะครับ UU School Trading Forex Binary Digital นะครับที่ส่งสคริปต์ดีๆให้พวกเรานะครับได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ได้มา ทำความเข้าใจนะครับผมวิธีการติดตั้ง MACD ที่เป็น Auto นะครับหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่านะครับMACD System นะครับRobo Script นะครับวิธีการใช้งานง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆก็ทำการ Copy นะครับ การ Copy ซึ่งผมได้แนบลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็คลุมดำนะครับแล้วก็ทำการคัดลอกนะครับโดยการกด Ctrl C นะครับหลังจากที่กด Ctrl C เสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆมาที่นี่เลยนะครับมาที่ตัวชี้วัดนะครับ มาที่ตัวชี้วัดนะครับแล้วก็ไปคลิกที่บันทึกนะครับตรง add new script นะครับคลิกมาปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็ทำการลบโค้ดเดิมออกก่อนนะครับแล้วก็กด Ctrl V นะครับขอโทษด้วยนะครับถ้ามีเสียงแทรกนะครับผมเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ ไปด้วยนะครับอัดสคริปต์ไปด้วยนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกด Ctrl V วางเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการกดบันทึกนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับรายการก็จะแสดงขึ้นมานะครับชื่อว่า MACD System นะครับวิธีการใช้งานง่ายนิดเดียวเลยนะครับเพื่อนๆมาที่ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาที่สคริปต์นะครับแล้วก็มาที่ MACD System นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาคลิกนะปุ๊บปุ๊บนะครับก็จะขึ้นในส่วนของที่เป็นการตั้งค่าต่างๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าพื้นฐานนะครับการตั้งค่าสีและ แสดงผลนะครับแล้วก็ตั้งค่าสคริปต์นะครับสามารถเขียนเพิ่มเติมได้เลยนะครับหากเพื่อนๆศึกษาได้จากเพจที่ผมแนะนำไปนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับจากเพจ UU School Trading นะครับ and Forex นะครับซึ่งให้เราได้ศึกษานะครับผม ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่เขาได้อธิบายไว้ดีมากเลยนะครับโอเคนะครับการตั้งค่าพื้นฐานต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับตามที่เพื่อนๆสะดวกนะครับลองเซตดูลองใช้ดูนะครับแล้วก็มาอีกอันหนึ่งครับตั้งค่าสีและการแสดงผลนะครับถ้าสมมุติว่าเรา check box ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมลอง check box ทั้งหมดเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะแสดงผลเป็น รูปแบบไหนนะครับหลังจากที่ผม check box ทั้งหมดนะครับผมก็กดที่สมัครใช้งานนะครับหลังจากที่กดสมัครใช้งานเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับมันก็จะแสดงออกเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็น N นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นH0 นะครับ ส่วนเรื่อง ตัวที่เป็นสคริปต์เป็นโค้ดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับหากมันขึ้นว่า OSB นะครับเพื่อนๆสามารถเทรดซื้อลงได้เลยนะครับผมโอเคถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นการสัญญาณบอกสัญญาณเรานะครับ แล้วก็เส้นต่างๆนะครับเส้นสีก็จะแสดง ถึงเส้นเทรนนะครับ เส้นเทรนต่างๆนะครับ แล้วก็เส้นMACD นะครับ ตัดกันนะครับ ในการเข้าออเดอร์นะครับ ซึ่งเราสามารถ ประกอบในการตัดสินใจได้เลยนะครับ ในการเข้าออเดอร์นะครับผมซึ่งการใช้งานไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อันนี้ผมลองเข้าออเดอร์เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู1ออเดอร์นะครับในการซื้อลงนะครับ โดยสัญญาณOSB นะครับ โดยบอกสัญญาณ OSB นะครับ ผมก็เลยทำการกดซื้อลงนะครับ ส่วนโค้ดต่างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมจากเพจ UU School ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของที่เป็นแถบสีนะครับ ก็คือ แถบสีนี้บอกถึงเป็นการเป็นเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงยังเห็นได้ชัดนะครับถ้าเราซูมดูนะครับ ถ้าเป็นสีนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือแสดงว่าเป็นเทรนขึ้นนะครับ เป็นเทรนขึ้นในที่กรอบ แคบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทรนขึ้นนะครับ ลักษณะ sideway ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ การใช้งานไม่ยากเลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนต้องการสมัครและทำกำไรกับ IQ Option นะครับ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ